That they ride or die. I keep boys by my side. C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die.
ตาได้
Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die.
ใช่ ไหม
I keep boys by my side.
เราได้มาตั้ง
C J Ike, now I gotta ride or die.
ไม่ขอโทษ ใช่ไหมได้หยอดหยอดตุ๊กตามา มาได้เท่าไหร่อ่ะ คิดรถแบบอื่น
My guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side.
ที่เก็บแล้ว
C J Ike,
โอ้โห ครับ ผมเป็นคนขายผมแก๊ปพี่ครับสั่งอะไรครับ สั่งอะไรครับ
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบเดี๋ยวซื้อผัดกะเพราหมูกรอบกันครับพี่ครับซื้อผัดกะเพราหมูกรอบนะครับจะถ่ายคลิปอยู่ ได้ครับได้ครับไปไปส่งกันครับนี่ แต่บอกกันนะขี่ซิ่งเลย เพราะคันนี้มันเวฟเลยที่จะไม่เหลือ แล้วครับวันนี้ขี่นะครับไปส่งกับส่งส่งส่งอะไรวะส่งกะเพราหมูกรอบ นะครับตอนนี้ต้อง ที่อย่างรัวครับตอนนี้หนีครับตอนนี้ ข้าวในนี้น่ากินแน่นอน ไม่ต้องเละ อืมอะไรน่ะ เฮ้ยไม่ขี่เฮ้ยพออย่ามากวนถ่ายคลิป ตอนนี้ผมผม น้ำมาขอนะครับ แหม มาส่งส่งผักกะเพราหมูกรอบให้บ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ ครับบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าสองสามครับ หนึ่ง ครับผมจะส่งนะครับต้องมาผิดทาง ฮะ พอแล้วก่อนให้ตำรวจแล้วก็ แล้วก็ตำรวจผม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 ก็ ต้องรออีกนานนะครับตอนนี้ตำรวจ นะครับตอนนี้ ต้องหนต้องหนก่อนครับตอนนี้ ตำรวจตำรวจตามครับ ตำรวจมาครับหนีก่อนนะครับ ตำรวจมาครับตอนนี้หนีก่อนเออไม่ก็เออตำรวจมาช่วยด้วย ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา เออมา อืม สิ่งที่กับข้าวอร่อยแน่ถึงเร็วอนามัยสะอาด นี่ของยังไงครับ ทำอยู่ก่อนของหมู่บ้าน ก็ขึ้นเขา ก็จะเลี้ยว ไม่ลงไม่เป็นไรไม่ลง ตำรวจทุกคน มันจะแบบว่า อ่ะ ใหม่ ร้อนเพื่อใช้เวลาอย่างนาน ไปข้างหลัง ข้างหลังไป ไม่แค่เป็นแค่สามคนเอง เป็นแค่สามคน เป็นแค่สามคนเองเลือกสนุกเลย
อุ้ย
ผมไม่ไป ผมก็ถ่าย ผมก็หาคนอยู่ครับ
เอ็งเอ็งจะเล่นไหมล่ะพี่มีอยู่ไหม
แบตเตอรี่หมดยี่สิบ ฮะ
เอ็งจะเล่นไหมล่ะพี่มีอยู่ไหม
เล่น เล่นที่ไหน ขอเล่นที่ไหนอะ
หาได้
ไปกินแป๊บนึง แกมาส่งข้าวแล้วครับพี่ออกมารับข้าวหน่อยนะครับไม่ใช่บ้านนี้สี่บ้าน บ้านไหนบ้านนี้บ้านนี้ เข้าไปดู มาออกมารับข้าวหน่อยครับส่งข้าวประตูนะครับ เราไม่ได้นะครับเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับทุกคนเจอกัน อี พี หน้ารถใหม่โคตรเท่โคตรอันตรายให้รถคันนี้สี่คะแนนก็ให้คะแนนผมถ้าใครกดไลค์ผมครบยี่สิบคนผมลงคลิปขำๆไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าแมนปาคู